กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมใจเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟน2รุ่นก็แปลว่าเกิดการ vs เกิดขึ้นกันอีกแล้วนะครับในช่องของผมโดยวันนี้ที่ผมหยิบมาเป็น Snapdragon 765G ทั้งคู่รุ่นแรก OnePlus Nord นะครับรุ่นที่2 Vivo X50 Pro เดี๋ยวก่อนอื่นมาเล่าสเปคคร่าวๆของทั้ง 2 ตัวให้ได้ฟังกันก่อนนะ OnePlus Nord นะครับหน้าจอเป็น Full HD AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.44 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD ขับหน้าจอได้ 90 Hz CPU เป็น Snapdragon 765G อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะแล้วก็ RAM เนี่ยให้มา 8 ตอนนี้ที่ผมเอามานะ RAM 8 ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย 4,115 มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge 30 วัตต์ ในขณะที่ vivo X50 Pro นะครับ ตอนนี้หน้าจอเป็น AMOLED นะ ขนาดหน้าจอ 6.56 นิ้วใหญ่กว่า OnePlus เนาะ ขับหน้าจอได้ 90 Hz เหมือนกัน CPU เป็น Snapdragon 765G เหมือนกันอีก RAM ที่ให้มา 8 เหมือนกันอีก แบตเตอรี่เนี่ย 4,315 มิลลิแอมป์นะ แต่ fast charge ของเขาเนี่ยให้มา 33 วัตต์นะ โดยเกมที่เราใช้ test ทั้งหมดมี 6 เกม เกมแรกนะครับ ROV ทั้งคู่เนี่ยปรับกราฟิกได้เหมือนกัน คือกราฟิกสูงแล้วก็ frame rate สูงนะครับ ซึ่งเป็น frame rate และกราฟิกที่ผมแนะนำให้ทุกคนปรับนะครับ เพราะมันปรับได้แล้วก็เล่นได้ลื่นๆเรื่องของ feeling การ touch นะครับทั้งคู่เนี่ย touch ลื่นพอๆกันเลย แต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยผมชอบของ OnePlus มากกว่านะครับด้วยขนาดหน้าจอที่มันเล็กกว่าทำให้การเอื้อมกด skill หรือว่าการเดินการหมุนการกดปุ่มต่างๆในหน้าจอเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าด้วย ไม่จำเป็นต้องง้างมือออกไปกดมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ feeling การ touch พอกันแต่ผมชอบ OnePlus มากกว่า เรื่องของสีภาพนะครับทั้งคู่ก็พอกันเหมือนกันขับภาพหญ้าภาพดินภาพรายละเอียดต่างๆ ภายในเกมนะครับขุดรายละเอียดออกมาได้คล้ายคลึงกันเพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยรองรับ HDR10 Plus เหมือนกันแล้วก็ขับหน้าจอได้90 Hz เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่มีความแตกต่างอะไรให้ผมเห็นเลยนะ เรื่องของเสียงเนี่ยผมก็มองว่ามันพอๆกัน ROV เนี่ยเป็นเกมที่ใช้เสียงเพื่อความมัน แต่ผมเนี่ยจะเทใจไปฝั่ง OnePlus Nord มากกว่านะ งานวิดีโอนะครับทั้งคู่ที่ขับออกมาเนี่ยขุดรายละเอียดออกมาได้เหมือนกันอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในวิดีโอนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรื่องของความเสถียรของ frame rate เนี่ยผมจะยกให้กับ vivo X50 Pro มากกว่า คะแนนที่ผมให้ทั้งคู่เนี่ยเท่ากันเลยเกม ROV ผมให้ 10 เต็ม 10 เกมต่อไปเกม PUBG นะครับทั้งคู่เนี่ยตอนนี้อัปเดตเรียบร้อยแล้วเกม PUBG ปรับกราฟิกได้ HDR HD แล้วก็ frame rate เนี่ยได้ Ultra เหมือนกัน ตอนนี้ Snapdragon 765 ปรับได้แล้วเด้อ เรื่องของ feeling การ touch นะครับผมว่าการ touch หันซ้ายหันขวาเนี่ยพอๆกัน แต่จะเทใจไปฝั่ง vivo X50 Pro แล้วก็เรื่องของการ touch ดีไม่หน่วงทั้งคู่ แต่ว่าด้วยความเสถียรของ vivo เนี่ยมันจะเสถียรมากกว่าที่ผมอันนี้ที่ผมได้ลองมาเนาะเรื่องของสีภาพเนี่ยผมจะให้ OnePlus ชนะ เพราะว่าความสว่างของหน้าจอของ OnePlus เนี่ยจะสว่างกว่าของ vivo X50 อยู่นิดนึงครับ ของ vivo X50 เนี่ยก็สว่างเหมือนกันแต่มันต่างกันนิดเดียว แต่ว่า vivo X50 เนี่ยมันจะสว่างไปในโทนแบบนุ่มละมุนมากกว่า ไม่ได้ดูดุดัน เรื่องเสียงเนี่ยผมให้ OnePlus นะครับขับเสียง รอบๆได้ดีกว่านะครับอย่างเช่นเสียงเดินศัตรูเสียงรถเสียงยิงเสียงปืนอะไรต่างๆที่อยู่ณเวลาปัจจุบันตรงนั้นเนี่ยมันขับออกมาได้ดีกว่าเนาะเรื่องของงานวิดีโอนะครับที่ออกมาทั้งคู่ก็พอๆกันนะสวยพอๆกันเลยเรื่องของความลื่นของวิดีโอก็แทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนเป็น OnePlus Nord อันไหนเป็น vivo นะครับอันนี้ถ้าผมไม่ขึ้นมาให้ทุกคนก็คงจะงง <laughs> เพราะฉะนั้นคะแนนที่ผมจะให้ OnePlus Nord ในเกม PUBG Mobile นะครับผมให้ 9.5 เต็ม 10 นะในขณะที่ผมให้ vivo X50 Pro ตัวนี้ให้แค่ 9 นะครับต่างกันอยู่นิดหน่อยเกมต่อไป Call of Duty นะครับเกมนี้เนี่ยปรับกราฟิกได้สูงมากแล้วก็ frame rate ได้สูงมากทั้งคู่เลยนะครับและแนะนำให้ปรับกราฟิกนี้เลยเรื่องของ feeling การ touch นะครับทั้งคู่เนี่ย feeling การ touch พอๆกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยทะลึ่ง <laughs> ไปชอบ vivo X50 Pro มากกว่าเพราะว่า touch ดีแบบระดับหนึ่งอ่ะเข้าใจไหมคือมันไม่ได้พุ่งจนเกินไปแล้วมันไม่ได้เด้งไม่ได้แบบ touch แล้วมันลั่นจนเกินไปเรื่องของสีภาพเนี่ยผมจะยกให้กับ OnePlus นะครับเรื่องการขับเฉดสีต่างๆเนี่ยของ OnePlus จะออกมาในโทนสว่างมากกว่านะดูง่ายมากกว่าในเกมแนว FPS เนาะเรื่องของเสียงเนี่ยชอบของ vivo X50 Pro มากกว่านะครับเสียงที่ออกขับออกมาเนี่ยมันแน่นมันดุดันมากกว่าเรื่องของงานวิดีโอก็เหมือนเดิมเลยครับงานวิดีโอนี่ออกมาพอๆกันทั้งคู่เลยถ้าเกิดผมเอาวิดีโอมาแปะไว้เนี่ยทุกท่านก็แยกกันไม่ออกหรอกว่าอันไหนเป็นของ OnePlus อันไหนเป็นของ vivo เนาะเพราะฉะนั้นคะแนนที่ผมให้เนี่ย OnePlus เนี่ยผมให้ 9 คะแนนแล้วก็ของ vivo X50 Pro เนี่ยผมให้ 9.5 คะแนนผมชอบในเรื่องของ feeling การ touch vivo X50 Pro มากกว่านะครับแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยเฉือนคะแนนกันไปนิดเดียวเกมต่อไป Dead by Daylight Mobile ทั้งคู่เนี่ยปรับกราฟิกได้สูงนะครับแล้วก็เปิด frame rate ได้ 60 นะแต่ว่าผมแนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นอัตโนมัติแล้วก็เปิด 60 เฟรมเหมือนกันเพราะว่ามันจะเล่นได้ลื่นกว่าถ้าเกิดคุณปรับสุดเนี่ยมันจะมีอาการกระตุกตอนที่ไม่อัดหน้าจอด้วยนะ feeling การ touch ชอบของ vivo X50 Pro มากกว่านะครับเพราะว่าขนาดหน้าจอของเขาใหญ่กว่าแล้วก็ตัวเดินเนี่ยตัวปุ่ม control ของเขาเนี่ยมันจะบังคับได้ง่ายกว่าเรื่องสีภาพนะครับผมให้พอๆกันขุดรายละเอียดต่างๆออกมาได้เหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ฆาตกรไล่จังหวะนู่นนี่นั่นคือภาพมันกระตุกเหมือนกันนะแล้วก็มันยังขุดรายละเอียดออกมาได้คล้ายๆกันอีกโอ้เรื่องเสียงของทั้งคู่เนี่ยพอๆกันครับไม่มีอะไรที่จะต้องฟังมากมายอย่างเช่นเสียง skill check ก็เหมือนกันเสียงฆาตกรไล่ก็ดังเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสียงไม่จำเป็นที่จะต้องซีเรียสกับเกมนี้เนาะงานวิดีโอเนี่ยผมจะชอบไปทาง vivo X50 Pro มากกว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้ตัวอัดหน้าจอตัวเดียวกันตั้งค่าให้มันเหมือนกันแต่ว่าภาพวิดีโอของ vivo ที่ขับออกมาเนี่ยมันจะดูเสถียรกว่านิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับมันจะดูแบบกระตุกน้อยกว่าแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นคะแนนที่ผมให้ OnePlus Nord ในเกม Dead by Daylight นะครับผมให้ 8.5 แล้วก็ vivo X50 Pro ผมให้ 8.5 เช่นกันเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมันได้พอๆกันเกมต่อไป PES2020 ครับทั้งคู่เนี่ยปรับกราฟิกได้สูงแล้วก็ frame rate เนี่ยได้ 60 frame rate เหมือนกันแล้วผมก็แนะนำให้ปรับแบบนี้ไปเลยนะเรื่องของ feeling การ touch นะครับผมชอบ vivo X50 Pro มากกว่าคือเกมนี้เนี่ยถ้าเกิด feeling การ touch มันหน่วงหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมันจะทำให้รู้สึกหงุดหงิดแต่ vivo ที่ผมลองเล่นเมื่อเทียบกับ OnePlus แล้วผมชอบ vivo มากกว่ามันไม่รู้สึกว่าหงุดหงิดแต่มันแตกต่างกันนิดหน่อยนะ OnePlus ก็ทำได้ดีไม่หน่วงด้วยสีภาพนะครับทั้งคู่เนี่ยพอๆกันไม่ต่างกันเลยเรื่องสีภาพนะการขับรายละเอียดของสีสนามหญ้าสีชุดตัวละครสี กองเชียร์อะไรต่างๆเนี่ยขับออกมาได้ดีมาก ส่วนเรื่องเสียงก็พอๆกันเหมือนกัน ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างใดในเรื่องของเสียงนะ เรื่องของงานวิดีโอนะครับทั้งคู่ที่ขับออกมาเนี่ยพอๆกันนะครับ แต่ว่าภาพวิดีโอที่มันดูลื่นกว่าอาจจะเป็นของ vivo X50 Pro นะครับ เพราะว่าความเสถียรของ frame rate ที่เขาขับออกมาได้เนี่ยมันจะดูเป็นช็อตน้อยกว่า OnePlus เพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนที่ผมให้ทั้งคู่ก็คือ 9 เต็ม 10 ทั้ง OnePlus Nord แล้วก็ vivo X50 Pro นะมาเกมสุดท้าย Asphalt 9 นะครับ เกมนี้เนี่ยปรับกราฟิกการตั้งค่าสูงนะครับ แต่ผมจะไม่แนะนำผมจะแนะนำให้คุณปรับเป็น Original ที่เครื่องเขาให้มาเลย เรื่องของ feeling การ touch นะครับ ผมชอบของ OnePlus Nord มากกว่า โดยเฉพาะเรื่องของ gyroscope ในการควบคุมทิศทางเนี่ยของ gyroscope ของ OnePlus เนี่ยจะหน่วงน้อยกว่าของ vivo X50 Pro อยู่ติดเดียวเท่าที่ผมรู้สึกได้นะ อันนี้จากที่ผมได้ลอง test นะ เรื่องของสีภาพเนี่ยผมจะชอบไปในทางของ OnePlus มากกว่า เพราะว่า OnePlus ในเกมแข่งรถเนี่ยสีภาพจะออกมาในโทนดุดัน ซึ่ง vivo X50 Pro ตัวนี้เนี่ยสีภาพมันจะออกไปในโทนนุ่มละมุนแบบขับรถในทุ่งลาเวนเดอร์ <laughs> สีมันดู soft ๆกว่าลงไปนิดนึง ซึ่งมันเป็นเกมที่ต้องการความแรงมันต้องการแบบสีสันฉูดฉาดอะเพราะฉะนั้นเนี่ย OnePlus ขับสีออกมาได้ดูดุดันมากกว่า เรื่องของเสียงนะทั้งคู่พอกันนะครับไม่ได้ตัวไหนพิเศษมากกว่า หรือว่าไม่ได้มีตัวไหนที่โดดเด่นเรื่องเสียงนะ เรื่องของวิดีโอเนี่ยผมให้พอๆกันเหมือนกันเพราะว่ามันขับออกมากระตุกเหมือนกันอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในวิดีโอเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนที่ผมให้ทั้งคู่เนี่ย 8.5 เต็ม 10 เหมือนกัน ก็แสดงว่าเสมอกันอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นสรุปเลยเกมที่ผมให้ OnePlus ชนะ vivo X50 Pro เนี่ย1เกม และที่ผมให้ vivo ชนะ OnePlus เนี่ย1เกมที่เหลือเสมอหมดเลย ด้วยความที่ CPU ตัวเดียวกัน RAM 8 เหมือนกันทั้งคู่เลยทำได้ไม่ค่อยแตกต่างมากมาย แต่ที่แตกต่างกันก็คือราคา 14,990 บาท แล้วก็ vivo เนี่ย 24,990 บาท ต่างกันอยู่ 10,000 บาท ถ้าเกิดจะซื้อมาเฉพาะเล่นเกมอย่างเดียวเมื่อเทียบกับ OnePlus Nord เนี่ยก็อาจจะดูแพงจนเกินไปนะ เพราะถ้าเกิดจะเทียบเรื่องเกมอย่างเดียวเนี่ยยังมันก็เหมือนกันโดย rate ราคาที่ต่างกัน 10,000 บาทนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมจะยกให้ vivo X50 Pro แบตเตอรี่ลดน้อยกว่านะครับ แต่ว่าก็ต่างกับ OnePlus อยู่ประมาณ 1-2%นะครับใน 1 ชั่วโมง เรื่องของอุณหภูมิแน่นอนแล้วว่า vivo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่รักษาอุณหภูมิได้ดีแบบดีมากๆเลย และ OnePlus ก็ทำได้ดีเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอุณหภูมิทั้งคู่ก็หายห่วงเหมือนกัน ก็คือทั้งหมดของการเปรียบเทียบมือถือทั้งสองเครื่องที่ใช้ CPU ตัวเดียวกันนะครับว่าถ้าเกิดจะเลือกราคาประมาณนี้หรือว่าเป็นราคาประมาณนี้ดี ก็อาจจะเป็นข้อพิจารณาให้กับทุกท่านได้นะครับ วันนี้หากผิดพลาดไปอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ไม่ขอโทษหรอกสวัสดีครับ